ก่อนเข้าไปลานหินแตกนะครับ ก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้ชม เกี่ยวกับต้นสนครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ลูกสนนะครับ ลูกสนมันแตกอ้าออกแบบนี้ก็คือเมล็ดเนี่ยปลิวออกไปหมดแล้ว นะฮะพอมันแก่ตัวนะครับ เมล็ดอยู่ใน หลืบนี้นะครับเนี่ยพอมันแตกอ้าขึ้นก็เมล็ดปลิวไปนะครับ แล้วก็ไปเกิดใหม่นะครับ อันนี้คือลูกสนนะครับ แต่อยากรู้ว่าสนอะไรนะครับสองใบหรือสามใบนะครับ ต้องไปดูตรงนี้นะครับ ต้องดูที่ใบว่าดูตรงไหนนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นพวงเลยนะครับใบนะครับ ว่าสนสองใบสามใบก็ต้องดูที่ใบเดี๋ยวเอาออกมาเป็นกระจุกเลยนะครับ นี่นะครับ กระจุกนึงนะครับ อ่า คือกระจุกนึงเนี่ยเอาไว้เอาไว้กระจุกเดียวนะครับ นี่เป็นกระจุกนะครับ เป็นขั้วแบบนี้ นี่ก็จะมีแค่สองใบนะครับสองใบ จึงเรียกว่าสนสองใบนะครับ ไปดูอีกกระจุกครับ ว่าจะมีสองหรือสามนะครับ อีกกระจุกหนึ่งก็ยังมีสองนะครับ เป็นสองใบนะครับ เนี่ยเรียกว่าสนสองใบ กระจุกนึงมีสองเส้นนะครับ มีสองเส้นในลักษณะนั้นเองนะครับ ถ้าสนสามใบก็จะมีทั้งหมดสามเส้นนะครับ อันนี้เป็นสองใบครับ อันนั้นคือต้นของเขานะครับ ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ อายุไม่ต่ำกว่าเกือบร้อยนะครับ ขนาดนี้ นี่แหละครับบริเวณ ทางเข้าลานหินแตกนะครับ ก็หนุ่มเสือจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจ ดอกเปราะภู ในต้นฝนนี้นะครับ ไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับกระผมก็พา ท่านผู้ชมนะครับมา สำรวจดอกเปราะภูนะครับบริเวณลานหินแตกนะครับ ซึ่งบริเวณลานหินแตกลานหินปุ่มนะครับจะมีดอกไม้ชนิดนี้นะครับ เริ่มออกมาในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับถึง เดือนกรกฎาคมของทุกปีนะครับช่วงต้นต้นฝนนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าคง เปิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมหรือพักแรมนะครับ ก็ คงเป็นดอกไม้ชุดแรกนะครับที่นักท่องเที่ยว จะพบกับดอกเปราะภูบริเวณ ลานหินนะครับก็สวยงามมากครับเป็น กลุ่มกระจัดกระจายนะครับในพื้นที่ลานหินแตกลานหินปุ่มนี้เลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ทุกๆปีนะครับกระผมหนุ่มเสือก็ อาจจะเก็บภาพสวยๆของดอกเปราะภูนะครับในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนที่ ท่านจะพบกับ ดอกเปราะภูด้วยตนเองนะครับ บริเวณนี้ยังมีอีกเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ตามที่เดินมาแต่ยังไม่บานนะครับ ยังไม่บานนะเพิ่งโผล่ออกมาสองดอกครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ดอกเปราะภูนะครับ ที่เหลือกำลังตั้งท้องนะครับ ยังสาวอยู่เลยนะครับ นี่ยังไม่โผล่นะครับ ยังไม่โผล่นะยังตุมๆอยู่ยังตั้งท้องอยู่นะครับ ก็คงจะประมาณเดือนหน้านะครับ เดือนกรกฎาคมที่จะพบกับดอกเปราะภูได้สะพรั่งบริเวณลานหินครับ